<gasps> โอ้โหถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแต่โอเค <laughs> จะระเบิดซะหน่อยเราเจอเฉยเลยโอเคขอบคุณครับขอบคุณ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 แต่ถามผมนะเอาจริงฮะไม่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 ค่อยอยากระเบิด Nether สักเท่าไหร่เพราะว่ามันเละเทะอ่าโยนทิ้งไปเถอะครับไม่เอา ฮัลโหลสวัสดีครับกลับไปคราวสลับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท้ก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นนะครับเอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบเก้า กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาตามหาแร่ Netherite กันนะฮะหรือแร่ดิบๆมันเรียกว่า Ancient Debris อะไรอย่างเงี้ยนะฮะนั่นแหละฮะซึ่งไอ้เจ้าแร่นี้เนี่ยฮะเราจะต้องไปตามหาใน Nether ซึ่งมันก็ตามหาค่อนข้างยากอยู่นั่นแหละฮะและที่สำคัญฮะตอนเนี้ยฮะ Nether ของเราเนี่ยฮะคือรอบข้างเนี่ยมันมีแต่ลาวาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะสามารถลงไปหาแร่นี้ได้หรือเปล่านะฮะก็ลองดูว่าเราจะเจอไหมสิ่งแรกเลยฮะถ้าเราจะเข้า Nether นะฮะไม่ต้องเสลอเอาเตียงไปใน Nether นะฮะเดี๋ยวมือลั่นเราวางแหมะไว้ตรงนี้ก่อนเลยฮะคือเตียงกับ Nether มันไม่ถูกกันเข้าใจไหมฮะก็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 ลองดูก็ได้ฮะถ้าอยากจะตื่นเต้นกับชีวิตฮะอาจจะแบบบึ้มอะไรอย่างเงี้ยฮะลองดูลองดูนะฮะก็ก็ก็ถ้าแบบเออชีวิตอยากได้ความตื่นเต้นก็เอาเลยฮะผมไม่ว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวขอทำไฟนิดนึงนะฮะเพราะว่าเวลาเราขุดแร่เนี่ยมันอาจจะมืดนิดนึงโอเคมีไฟส่องสว่างฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวอย่างน้อยฮะภายในคลิปนี้ฮะเราจะต้องได้ Netherite ไม่มากก็น้อยเข้าใจไหมฮะอ่ะแน่นอนฮะที่ขุดของเราเนี่ยฮะผมอยากได้ที่ขุด Netherite มากๆฮะแล้วพอเราได้ที่ขุด Netherite ใช่ไหมเราก็จะไปขุดหาแร่ Netherite เพิ่มเติมได้อีกโอ้ชีวิตดีๆฮะเส้นทางสู่ความรวยเดี๋ยวเอาไว้นั่นไปด้วยฮะกล่องเก็บของฮะเราต้องการกล่องเก็บของที่เยอะมากๆเราต้องการกล่องเก็บของที่เยอะมากๆประมาณสิบสองอันน่าจะพอแหละนะฮะของทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยแล้วโอเคฮะไปลุยใน Nether กันเลยตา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 และคราวนี้แหละฮะเราจะต้องหาทางลงไปข้างล่างแล้วความซวยของพวกเราก็คือใช่ฮะอันนี้มันเป็นพื้นที่แบบ biome แบบเออแมกมาอย่างงี้ใช่ไหมฮะซึ่งรอบข้างตรงเนี้ยฮะมันจะมีแต่ลาวาคลิปนี้ขออนุญาตไม่เปิด shader นะฮะเพราะว่า shader มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยฮะมันดูมืดใช่มันจะดูมืดมากดังนั้นฮะเพื่อความสะดวกสบายในการถ่ายทำแล้วก็ผู้ชมจะได้ดูไม่ปวดตุ๊กตาเกินไปขอปิด shader แล้วกันนะฮะภายในคลิปแห่งนี้ว่าด้วยเราจะต้องหาทางลงไปข้างล่างฮะแล้วดูรอบข้างตรงนี้สิฮะโอ้โหมีแต่ลาวาคือแถวเนี้ยฮะลาวาเยอะมากๆดังนั้นฮะสิ่งแรกเลยนะเราต้องออกจากพื้นที่บริเวณตรงนี้ก่อน biome นี้เนี่ยฮะไม่เหมาะแก่การขุดหาแร่ Netherite เป็นอย่างยิ่งฮะดังนั้นเราจะต้องไสหัวออกไปจากที่นี่ฮะเราไปที่อื่นดีกว่าคือไม่ใช่ว่า biome นี้ขุดไม่ได้มันก็ขุดได้แต่คือเข้าใจไหมคือลงไปนิดนึงก็เจอลาวาลงไปนิดนึงก็เจอลาวามันน่ารำคาญเข้าใจไหมเวลาเราขุดแร่อย่างเงี้ยฮะมันจะหงุดหงิดนิดนึงนะฮะเออแมกมาจ๋าใช่ฮะไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิต เรารำคาญเธอมากเลยเออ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 ออกลูกออกหลานโอเคฮะ <laughs> เนี่ยเห็นป่ะฮะรอบข้างตรงเนี้ยมันมีแต่ลาวา นั่นแหละครับลาวาเยอะมันก็น่ารำคาญนะฮะแล้วมันก็เป็นอันตรายกับเราด้วยเช่นกันและถ้าถามว่า biome ไหนเหมาะกับการขุดหาแร่ Netherite มากที่สุดฮะคำตอบก็คือ biome Nether ธรรมดาธรรมดาแบบนี้นั่นแหละฮะอ่ะตรงนี้มันเป็น อะไรนะมันเป็นแมกมาใช่ไหมฮะอ่ะเราก็อยู่ในพื้นที่ธรรมดาตรงนี้แล้วกันฮะเราจะขุดหาทางลงบริเวณตรงไหนดีนะ แถวไหนดีนะนั่นอะไรอ่ะอ๋อเราจะขุดลงไปประมาณตรงนี้แล้วกันนะฮะซึ่งเดี๋ยวเออโอ้ไม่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 เราเกลียดเธอเราเกลียดเธอเราเกลียดเราเกลียดเธอ I hate you I love you I love you ยิ่งเกลียดยิ่งเจอดังนั้น I love you Loving you too much so much very much like now เราขุดลงไปตรงนี้เลยนะฮะอ่าและสวดมนต์ภาวนาว่าเราจะไม่เจอลาวานะฮะ เราจะต้องขุดลงไปที่ระดับเท่าไหร่ฮะระดับที่เขาวิจัยมาแล้วนะฮะระดับสิบห้าคือระดับที่ดีที่สุดคือระดับต่ำลงไปกว่านั้นมีไหมมันก็มีแต่ก็แบบสิบห้ามันก็แบบกำลังโอเคอะไรเงี้ยโอเคเรามาถึงระดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่รู้ว่าข้างหน้ามันมีลาวานะฮะทำยังไงกับชีวิตดีฮะถ้าข้างหน้ามีลาวาอ่ะเราก็เลี้ยวซ้ายนิดนึงแล้วกันฮะมันต้องหาวิธีลงไปข้างล่างให้ได้คือมันจะมีชั้นทะเลลาวาอยู่เข้าใจไหมเราจะต้องลงไปให้ต่ำกว่าเทลา ทะเลลาวาโอเคพื้นที่บริเวณตรงนี้มันมี magma block ระวังนิดนึงฮะระวังระวังอ่าฮะเราก็อุดเย้ยโอเคแล้วก็ ลงมาตรงนี้อ่ะขุดนิดนึงโอเค โอโอเคครับนั่นแหละฮะระวังลาวานิดนึง นี่เราเกลียดเธอมากเลยโอเคฮะไหนดูซิฮะมีลาวาแถวนี้มีลาวา อืมโอเคเราควรจะเลี้ยวขวานะฮะความลำบากของการขุดหาแร่มันก็จะแบบนี้แหละฮะเราจะต้องแบบหลบหลีกลาวาซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนมันมีลาวาอะลงไปข้างล่างฮะลงไปถึง ลงไปถึงระดับประมาณที่สิบห้าฮะตอนนี้เราอยู่ที่ยี่สิบสองแล้วใช่ไหมฮะลงไปอีกสักนิดนึงอ่ะผมแถมนิดนึงแล้วกันฮะเราลงมาระดับที่สิบสี่แล้วกันเพราะว่าสิบห้ามันก็จะแบบเนาะเผื่อเราขุดขึ้นอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะฮะโอเคนั่นแหละเดี๋ยวเราจะเริ่มทำประมาณตรงนี้เลยแล้วกันฮะขยายพื้นที่ตรงนี้นิดนึงจะได้ไม่อึดอัดจนเกินไปโอ้ที่ขุด fortune เฮ้ยมันก็ดีนะคือตอนนี้ฮะที่ขุดของเรามีอะไรฮะที่ขุดของเรามี fortune ใช่ไหมมี mending ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดสมมติเราเจอพวกแร่ nether quartz เนี่ยเราก็สามารถซ่อมที่ขุดได้ใช่ไหม สุดยอดที่ขุดเราไม่มีวันพังจริงๆด้วย ที่ <laughs> ขุดเราไม่มีวันพังก็คือถ้าเราไม่เผลอขุดจนพังซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> โอเค ขยายพื้นที่ตรงนี้เห็นป่ะยิ่งขุดยิ่งเป็นการซ่อมที่ขุดโอ้เลิศมากเลยแย่แย่แย่เออผมขอโทษแล้วกันฮะที่ขุดอันนี้เนี่ยฮะยังไม่มี efficiency นะฮะคือยังไม่ได้หาไอ้เจ้าชาวบ้านขายสมุด enchant efficiency มันหายาก คือไอ้เจ้าสมุด efficiency ฮะบอกเลยฮะเป็นสมุดที่หายากที่สุดนะถ้าเกิดสมมติใครเจอ efficiency ก็ถือว่าโชคดีมากๆฮะก็น่าจะใช้เวลาประมาณเกือบสามวันได้ไหมครับอะฮะกว่าจะหาเจอถ้าใครเจอเร็วกว่านั้นก็ถือว่าโชคดีนะฮะแต่จะเจอราคาถูกหรือราคาแพงก็อีกเรื่องหนึ่งด้วยเช่นกัน อ่ะตรงเนี้ยเราขยายพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วทำไงกับชีวิตอ่ะเราจะตั้งถิ่นฐานตรงนี้แล้วกันนะฮะกล่องเก็บของวางไปเลยเย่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 คือมันจะมี netherite ไม่ใช่สิมันจะมีพวก netherrack เนี่ยฮะเยอะมากๆดังนั้นเราก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันโอเคอ่ะมีขยะใช่ไหมอ่ะฝากไว้ก่อนฝากฝากฝากไว้ก่อนอ่ะ crafting table ไม่รู้จะพกไว้ทำไมอ่ะวางสิฮะเออถือไว้ก็เมื่อยไฟชงไฟแช็กจะเอาไปจุดไฟทำไมอ่ะใช่ไหมฮะอ่ะวางไว้ โอ้โหถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแต่ใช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 ่เจอแล้วฮะหนึ่งก้อนแต่ว่าอันเนี้ยฮะคือต้องสะสมให้ได้ เจ้า hidden in the deep โอเคฮะต้องหาให้ครบสี่ก้อนอันนี้เนี่ยฮะโอ้ยมันจะมีแถวนี้เพิ่มเติมอีกบ้างโอ้ เลิศ นั่นแหละหาให้ครบสี่อันฮะเราถึงสามารถจะอัปเกรดอุปกรณ์ของเราได้โอเคลองขุดแถวนี้ดูซิว่ามีเพิ่มเติมไหมส่วนใหญ่มันจะมีแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ก้อนแค่นั้นแหละฮะมันเป็นของที่หายากมากเลย ไม่มีละถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นคลิปที่ดีนะฮะอย่างน้อยเอาเป็นว่าคลิปนี้นะฮะเราได้อัปเกรดอุปกรณ์ของเราแน่นอนนะฮะคิดซะว่าอันนี้คือเหมืองหลักหา Netherite ของเราละกันนะฮะคือผมก็จะทำทางให้มันกว้างๆนิดนึงเพื่ออนาคตเนี่ยฮะเผื่อแบบเรามีปีกเอเลท่าเราจะได้บินฟิวไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือถ้ามันแคบอย่างที่บอกฮะเดี๋ยวแบบบางคนแบบเป็นโรคกลัวที่แคบอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ยหายใจไม่ออกเอ้ยแคบมากเลยแต่ไอ้ทางตรงนี้เนี่ยฮะผมไม่แน่ใจว่าเราขุดสูงไปหรือเปล่าแป๊บหนึ่งนะหนึ่ง สอง สาม สี่สูงสี่บล็อกใช่ไหมแล้วตรงนี้เออหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้เป็นขนาดที่ปากกาโฮเกิดได้พอดีพอดี <laughs> โอเคถ้าเกิดสมมติไอ้เจ้าแก๊สเกิดในนี้ก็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 รู้เรื่องกับชีวิตนะฮะเว้นแต่ว่าเราจะต้องหาอะไรมาแปะนิดนึงเฮ้ยไอ้เจ้าแก๊สเกิดได้นะในพื้นที่ตรงเนี้ยโอเคสนุกกับชีวิตเรามาอ่านใน Google กันดีกว่านะฮะไอ้เจ้าปากกาโฮเนี่ยฮะสามารถเกิดได้ก็คือต้องมีความสูงสี่บล็อก ความสูงสี่บล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่บล็อกพอดีเลยแล้วก็จะต้องมีพื้นที่กว้างคูณยาวห้าคูณห้าเป็นต้นไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้ห้าบล็อกพอดีเลยอันนี้ก็นี่ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคครับคิดซะว่ามันคืออุโมงค์ปากกาโฮนะฮะถ้าเกิดสมมติปากกาโฮเกิดในนี้ก็ถือว่าแบบเราโชคดีนะฮะ โชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้เอาเป็นว่าในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยฮะไอ้เจ้าแก๊สสามารถเกิดได้นะถ้าเกิดก็ก็ก็สนุกกับชีวิตแหละฮะซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาต โอเคครับอันนี้คืออีกหนึ่งเทคโอ้ถ้าสมมุติเราเจอลาวาแบบนี้ใช่ไหมฮะลาวากำลังไหลลงมาใช่ไหมให้เรารีบเออขุดบล็อกหนึ่งบล็อกเลยฮะลาวามันจะไหลลงไปในบล็อกอะไรอย่างนี้กำลังจะดีดนิ้วซะหน่อยโถ่เจ้าลาวาในขัดขวางการดีดนิ้วอันวิเศษของเราทำไมนายทำกับเราแบบนี้ได้ ดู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 เธอทำคือข้างหน้าตัวเนี้ยมันเป็นลาวาใช่ไหมฮะซึ่งลาวามันไม่เหมาะกับการขุดไปข้างหน้าสักเท่าไหร่อ่ะงั้นเดี๋ยวเราอาจจะลองเลี้ยวสักนิดนึงแล้วกันฮะเลี้ยวเลี้ยวไปไหนดีเราก็อยากตรงไปข้างหน้าแป๊บนึงนะฮะมันมีลาวาใช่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 มีลาวางั้นเราจะขุดอุโมงค์ตรงนี้อ่ะสักประมาณสามคูณสามแล้วกันนะฮะไอ้เจ้าแก๊สจะได้ไม่เกิดนะฮะแต่เกิดใครอยากจะหา Netherite เร็วๆนะฮะแล้วก็ขุดลักษณะคล้ายแบบนี้อ่ะขุดขุดขุดใช่ไหมอ่ะเว้นอย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บแล้วก็มาแบบนี้อ่ะเราก็ขุดซะนั่นแหละฮะมันก็จะมีโอกาสแบบเจอ Netherite เหมือนกัน มันจะประหยัดเวลากว่าขุดแบบเนี่ยฮะสามคูณสามแบบเนี้ยเข้าใจป่ะฮะแต่สามคูณสามมันเนี่ยขุดเพื่ออะไรฮะจะได้แบบไม่อึดอัดกับชีวิตแล้วจะได้แบบไม่เกะกะลูกตาด้วยคือบ้านเราเนี่ยฮะมันจะมีโรคอยู่สองชนิดฮะก็คือโรคกลัวที่แคบใช่ไหมก็คือแบบอยู่แคบๆไม่ได้กับอีกอันนึงคือโรคกลัวรูเวลาเห็นรูอะไรเยอะๆลักษณะคล้ายๆแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยฮะมันจะแบบโอ๊ยไม่ใช่ เนี่ยเวลาเห็นรูเยอะๆอะไรแบบเนี้ยฮะมันจะแบบขยักขยงอ่ะเข้าใจไหม <laughs> เนี่ยแบบเป็นไงมีมีใครเป็นโรคกลัวรูไหมฮะ <laughs> เนี่ยฮะเห็นรูเยอะๆแบบเนี้ยแล้วมันก็จะแบบเอ้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโรคกลัวรูเนี่ยมันจะเป็นเงี้ยโรคกลัวรูเป็นกันหรือเปล่าเป็นกันหรือเปล่าเคยเป็นกันหรือเปล่า อย่าไป <laughs> น่าเกลียดจริงๆมีการไปถามอีกเคยเป็นกันหรือเปล่าโรคกลัวรูโอ้ ไปไปอุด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 ดังนั้นฮะเพื่อให้ผู้ชมสบายลูกตานะฮะทั้งสองฝ่ายเราจะไม่ให้มีรูเยอะคือถ้าเกิดเราทำแบบเนี้ยเห็นป่ะฮะมันจะมีรูเยอะใช่ไหมมันจะแบบเอ้ยน่าเกลียดอะไรอย่างงี้ดังนั้นฮะทำให้มันกว้างๆแล้วก็ไม่มีรู ยิบย่อยโอเคซึ่งการตามหา Netherite ของเราน่าจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานอยู่พอสมควรเพื่อเป็นการประหยัดเวลา fast forward ภาพดีดนิ้วฮะ โอเค เราได้ Netherite เพิ่มอีกหนึ่งอันแล้วนะ Ancient แหละฮะ และ Ancient อ่า กึ๊บขอสองอัน ขอสองอัน ขอสองอัน มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมไม่ไม่มีแล้วหรอเราอยากได้แร่เพิ่มเติมทำไมเขางกอย่างเงี้ยโอ้โหโอ้ยไต่เล่โอเคครับ มีแค่อันเดียวอะเราต้องการอีกหนึ่งอันฮะเพื่อที่จะได้อัปเกรดไอ้เจ้า pickaxe อันนี้นะฮะ ใช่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 มันคือ pickaxe ที่ดีอ่าใช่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 ขออีกหนึ่งอัน ขออีกหนึ่งอัน แถวนี้ไม่มีแล้วจริง ๆ ใช่ไหมอะอ๋อ โอ้โห แถวนี้ลาวามันค่อนข้างเยอะเหลือเกิน ถ้าเราไม่อุดรูเนี่ยถ้าเราไม่ขุดรูลาวา มันก็จะไหลแดะลักษณะคล้ายแบบนี้แหละฮะ เดี๋ยวขอจัดการกับลาวาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ มันเกะกะลูกตามากเลย อย่าไหลเพิ่มเติมไอ้เจ้าลาวานายนิสัยไม่ดี นี่นี่นี่ เวลาหา Netherite เนี่ยฮะ ก็ต้องมีความว่องไว เอาอีกแก โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะดาดา <laughs> โอ้โอ้ย เอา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 ดีฮะดีดีเราเราควรจะอุดลาวาตรงนี้นะฮะเราควรจะอุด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 สิฮะอุดสิฮะอุดสิฮะเออเราจะปล่อยให้ลาวาไหลทำแมวอะไรใช่ไหมแทนที่จะอุดให้มันแบบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออแค่นี้แหละฮะจะปล่อยให้ลาวามันไหลทำเพื่ออะไรใช่ไหมใช่ไหมไหมเออข้างบนตรงนี้ฮะดูแล้วมัน มันเหมาะสำหรับแบบ <laughs> มันเหมาะสำหรับแบบปั๊ม obsidian มากเลยนะลาวาเยอะมากอะคือมันน่าเอาลาวาแบกกลับบ้านมากๆเลยฮะเอาลาวาไปทำอะไรเอาไว้เผาแร่ไง ฉลาดโอเคฮะเดี๋ยววิ่งกลับบ้านไปเอาถังดีกว่าเรามีถังลาวาเยอะนี่ใช่ไหมฮะแล้วเรามีแร่อะไรเงี้ยที่จะต้องเผาเยอะมากดังนั้นฮะเดี๋ยวขออนุญาตขุดขึ้นมาข้างบนตรงนี้นิดนึงแล้วกันฮะเราจะมาหาต้นตอของลาวานะฮะหวังว่าเราคงจะไม่ตายฮะเอาบล็อกถือไว้มือซ้ายอย่างนี้เพื่อความปลอดภัยนิดนึงโอเคเราจะมาหาต้นตอของลาวากันนะฮะ ลาวาจ๋า เราจะต้องหาลาวาลาวาใช่มันคือลาวา I want a lava ลาวาเฮ้เฮ้โอเคฮะลาวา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 เอ้ยจิ๊บจิ๊บจิ๊บโอเคเหมือนเราจะเจอต้นทางของลาวาแล้วนิดนึงนี่ไงมีลาวาอยู่ระดับหนึ่งเดี๋ยวเราไปเอาถังลาวามาดีกว่านะฮะไปเอาถังน้ำมาถังน้ำใช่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  ก็จะได้เป็นการเคลียร์ลาวาตรงนี้ด้วยไงแล้วเราก็จะได้แบบเออขุดหาแร่ต่อไปลาวาเราก็ได้โอ้มีแต่ได้กับได้กลับบ้านดีกว่าเก็บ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 พวกแร่ทองตรงนี้อ่ะเราก็อาจจะแบบเออเอามาอัดแร่แบบนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจิ๊บจิ๊บจิ๊บโอเค แม่การมา Nether ครั้งนี้มันช่างคุ้มซะเหลือเกิน โอ้สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจ้าตูดบึกตูดบึกตูดบึกเราเกลียดนาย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  โอ้สุดยอดโอ้ไม่สวัสดี ทำไมทุกตัวใน Nether มันพยายามจะฆ่าเราหมดเลยเนี่ยอ๋อโอเคกลับมาที่โลกปกติของเราแล้วเราต้องการถังลาวาฮะลาวาลาวาถัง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 น้ำอยู่ไหนอะอีกแล้วเหรอไม่เอานะถังน้ำผมไม่เอาเอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว <laughs> โวยวายไว้ก่อนถังน้ำหายตลอดกาลโอเคแป๊บหนึ่งนะเราต้องลงไปตรงไหนนะตรงนี้ใช่ไหมขอทำสัญลักษณ์เอาไว้ชัดๆแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าเวลามองไกลๆแล้วมันหาไม่เจอเย่ เย่แบบนี้ตึงตึงตึงเอ้ยมันคือทางลงหา Netherite นะโอเคครับตรงนี้ฮะลงไปเลยไหนตรงข้างหน้ามีลาวาใช่ไหมได้ฮะเราตักลาวาเลยเผื่อแบบเราจะได้ไปต่อได้ตึ๊บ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 นี่ลาวามีประโยชน์ว้ายลาวาเยอะเกิน โอ้ไม่นะนี่ไหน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 ท็อตเราก็มีประโยชน์เหมือนกันนะฮะใช้ในการกำจัดลาวา <laughs> อ๋อถังลาวาเราหมดแล้วอะอ๋อ กำลังตักลาวาอย่างมันเลยนี่เนี่ยโอเคเราเจอเพิ่มอีกหนึ่งอันแล้วอู้ แหลมแมวฮะเราเจอเพิ่มอีกสองอันด้วย เออว่าเดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดอุปกรณ์ที่ขุดของเรากันก่อนละกันฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาขุดกันเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งฮะเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยฮะถ้าเป็นไปได้นะผมอยากจะเปลี่ยนตัวเองนะฮะให้เป็น Ancient Debris ให้หมดเลยเย่เออนั่นแหละฮะเปลี่ยนชุดเกราะของเราเนี่ยฮะให้เป็น Netherite ให้หมดเลยได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะสำเร็จหรือเปล่า เพราะว่ามันหายากจริงๆโอ้โหแถวนี้มันมีแต่ลาวาหรือยังไงเนี่ยโอ้ยตายตายตายใช่ฮะแถวนี้มีแต่ลาวาจริงๆด้วยจากข้อมูล Google อย่างที่บอกฮะมันเจอ Netherite เยอะที่สุดในระดับที่สิบห้าใช่ไหมฮะใช่ฮะแต่ถามว่าเราลงไปอีกได้ไหมลงไปก็มีโอกาสเจอเหมือนกันคือชั้นนี้เห็นปะฮะลาวามันค่อนข้างเยอะถ้ารำคาญลาวาก็ลงไปข้างล่างอีกก็ได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะฮะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าตอนเนี้ยฮะเราได้ Ancient แล้วใช่ไหมฮะเราไปอัปเกรดที่ขุดอันนี้กันดีกว่ามันจะได้แบบขุดเร็วขึ้นกว่าเดิมอย่างนี้ด้วยไงมันจะขุดเร็วขึ้นแล้วก็เพิ่มเติมคือมันจะทนกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะฮะไปไปไปอัปเกรดที่ขุดกันดีกว่าฮะขอเดินกลับบ้านแป๊บหนึ่งฮะซึ่งมันก็น่าจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานอยู่พอสมควรเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ โอเคเผาแร่เลยฮะเออโอ้โหลืมเอาลาวากลับมาอ่ะไม่เป็นไรฮะนี่ฮะเผาแร่ไปเลยแล้วกันอ่ะแล้วหลังจากนั้นฮะเวลาอัปเกรดอุปกรณ์เนี่ยมันจะต้องใช้โต๊ะที่เรียกว่า อะไรนะลืมชื่อมันต้องใช้เหล็กสองแล้วก็ไม้อีกสองอ่ะเออลืมชื่อจริงๆนะเนี่ยฮะลืมจริงจัง มันชื่ออะไรอ่ะ Blacksmith Table เหรอไม่รู้ดิเออชื่ออะไรไม่รู้ฮะนี่ฮะเรา craft แบบนี้เลยแล้วก็ทำยังไงนะเอ๊ะมันทำไง table table smithing table อ๋อโอเค ลืมชื่อนี่ฮะเราก็ได้ smithing table มาแบบนี้อ่านั่นแหละฮะเรา craft เอาไว้ก่อนแล้วกันฮะเรารีบเอ้ยตื่นเต้นกับอุปกรณ์ Netherite แป๊บแล้วก็อย่าลืมถืออุปกรณ์ด้วยนะฮะเนี่ยถืออุปกรณ์ mending ใช่ไหมแล้วเราค่อยเอาแร่ออกมาวึบใช่เราจะได้เลเวลในการซ่อมเราก็อัดบล็อกทองสักนิดนึงแล้วเราก็ได้แล้ว Netherite ingot แทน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  I love you I love you so much very much โอเคครับเราก็ได้ Netherite เรียบร้อยตบมือ เพิ่งอัปเกรดได้อันเดียวโอ้ยตายเราต้องอัปเกรดอะไรอีกอะอ่ะแน่นอนเห็นป่ะฮะชุดเกราะของเราเนี่ยมันเป็นชุดเกราะเพชรตรงนี้ใช่ไหมตึ๊บตึ๊บตึ๊บเราต้องเปลี่ยนให้เป็น Netherite ก่อนซึ่งแบบโอ้ยตายแล้วเราต้องหากี่ชาติเนี่ยกว่าจะเจอจริงๆมันก็มีวิธีการตามหา Netherite ที่เร็วกว่านี้นะฮะก็คือใช้เตียงระเบิด Nether อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันแต่ว่าแบบมันอันตรายเกินไปอ่ะจะลองดูปะล่ะอ่ะลองดูก็ได้ฮะแต่ว่าการที่เอาเตียงระเบิด Nether เนี่ยฮะมันจะทำให้ Nether ของเราค่อนข้างเละใช้ได้เลยเนี่ยเรามีขนแกะนิดนึงอ่ะได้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 ระเบิดเป็นพิธีให้ดูหน่อยเรามีเตียงได้เก้าเตียงใช่ไหมโอเคฮะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงมีแถวนี้มีขนแกะเพิ่มเติมไหมแถวนี้ขนแกะผมยังไม่ได้ทำฟาร์มแกะด้วยไงประเด็นโอเคเราก็จะทำเตียงลักษณะแบบนี้ นั่นแหละฮะไปบึ้มๆใน Nether กันดีกว่าคืออันเนี้ยเรามีชุดเกราะเพชรใช่ไหมดังนั้นมันก็น่าจะปกป้องเราได้นิดนึงนะนะฮะย้ำว่ามั้งสมมุตินะฮะเราจะใช้เตียงระเบิดซึ่งลาวาตรงนี้มันน่าจะเย้ย ลาวามันเยอะจังสมมติเราจะระเบิดตรงไหนดีระเบิดตรงไหนดีสมมติเราระเบิดตรงนี้แล้วกันฮะลาวาตรงเนี้ยฮะมันจะต้องไหลแน่นอนอ่ะไม่เป็นไรฮะเราโอ้ยยังไม่ทันจะทำอะไรเลยเจ้าลาวาบ้านายทำให้ฉันดูแย่อ่ะอ่ะข้างๆตรงนี้ก็ได้ ลาวาอ่าอ่าลาวามันมันไม่มันไม่ปล่อยเราไว้จริงๆนะเนี่ยอ่าลาวาจ๋าโอเคฮะเรามาข้างๆตรงนี้แล้วกันนะนิดนึงนิดนึงนิดนึงโอเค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 อ่ะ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 โอเค <laughs> จะระเบิดซะหน่อยเราเจอเฉยเลยโอเคขอบคุณครับขอบคุณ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  I love you thank you สรุปแล้วนะฮะทฤษฎีระดับที่สิบห้าเนี่ยฮะก็ถือว่าโอเคนะคือขุดความสูง y ที่สิบห้าเนี่ยฮะมันก็ทำให้เราเจอค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะเอาจริงเออเออโอเคฮะเราจะระเบิดแล้วนะ นี่นี่ระเบิดแล้วนะหนึ่งสองสามโอเคฮะเราก็จะ เอื้อมสุดแขนนิดนึงนะฮะเอาหัวเตียงไปด้านนู้นนะฮะแล้วก็หนึ่งสองสามจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเคฮะมันจะตื่นเต้นนิดนึง แล้วก็มองซ้ายมองขวา ไม่มีอะไรแถวนี้อ่ะแล้วก็ต่อบล็อกไปต่อไปต่อไปอ่ะแล้วก็สักประมาณหนึ่งสองเข้าไปให้ลึกประมาณสามบล็อกฮะตึงตึงตึงประมาณย้ำว่าประมาณเฉยๆฮะโอเคประมาณนี้น่าจะได้อยู่แล้วเราก็วางเตียงเพิ่มเติมแบบนี้สุดลูกหูลูกตา เออเออเออติดระเบิดสิลูกระเบิดสิเออ <laughs> สนุกดีเนี่ยเห็นป่ะฮะพื้นที่ตรงนี้มันเป็น biome อะไรมันเป็น biome ไอ้นั่นหินบะซอลเห็นป่ะฮะมันค่อนข้างแข็งตรงเนี้ยมันไม่เหมาะสำหรับการขุดหาแร่ Netherite สักเท่าไหร่เลยเห็นป่ะฮะมันขุดยากมันขุดยากมันระเบิดยากอ่ะดังนั้นนะฮะเรามาด้านนี้แล้วกันอ่ะมาตรงนี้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  เนี่ยแล้วเขาเนี่ยพอเราใช้เตียงสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเสียงไฟมันจะหนวกหูเนี่ยหนวกหูมากหนวกหูมากเนี่ยเสียงไฟมันจะน่ารำคาญเนี่ยตามอุดให้หมดเลยนี่เนี่ยระเบิดต่อระเบิดต่อระเบิดต่อใช่ใช่ใช่ตื่นเต้นดีตื่นเต้นดีหนึ่งสองสามเอื้อมสุดลูกหูลูกตา เออเฮ้ย ใช่ฮะตื่นเต้นดีขอบคุณคุณลาวามากเราเกลียดเธอนะฮะ โอ้โหลาวาอ่ะ เราไม่ควรไปด้านนี้ต่อจริงๆนะเนี่ยข้อเสียของการระเบิดก็คือลาวามันจะไหลใส่กระบาลเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะฮะโอเคไหนมาดูซิว่ามี Netherite แถวนี้ไหมมีแร่ไหมติ๊กตอกติ๊กตอกมีไหมมีไหมมีไหมไม่มีนะฮะฮัลโหล world ทำไมลาวานายเยอะจังเลยเนี่ยฮะขอขุดขึ้นไปดูข้างบนแป๊บหนึ่งนะฮะมันมันมาจากไหนกันเนี่ยฮะฮะนี่ใช่ไหมต้นทางนี่ฮะอุดไปเลยเกะกะนี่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 เอออ่ะระเบิดอีกสักนิดนึงฮะไหนๆเราก็ทำเตียงมาแล้วหนึ่งสองสามเออฮะแล้วก็อื้อน่าตื่นเต้นดี มันก็จะต้องแลกมากับการที่ว่า Nether ของเราเละเทะอะไรประมาณเนี้ยนะถ้าเกิดสมมติใครที่เล่น map พวกเออเอาชีวิตรอดกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ต้องมีข้อตกลงกับเพื่อนนิดนึงว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดอยากจะระเบิด Nether แบบนี้นะช่วยไปไกลๆด้วยอะไรเงี้ยไปถึงแบบไม่ได้ไล่ให้ไปไกลๆไปถึงแบบช่วยไปแบบเออให้มันห่างๆจากบริเวณประตู Nether เรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะรกอะไรอย่างเงี้ย แบบขุดไปสักประมาณแบบ หนึ่งพัน ใน Nether ก่อนเออแล้วก็ค่อยระเบิดตุ้มตามอะไรอย่างงี้แต่ว่าในนาที่นี้เราเล่นคนเดียวเราจะทำอะไรกับโลกนี้ก็ได้ ใช่ โอ้โอข้างหน้าตัวนี้มันเป็นไอ้นี่อีกแล้วอะหินบอดสอไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เอาเปลืองเตียงเปลืองเตียงไปที่อื่นดีกว่าไปตรงไหนดีอ่าอ่าข้างหลังตัวนี้ข้างหลังตัวนี้ติ๊ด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 เยเอเออเอออืม ไม่มีอ๋อใช่ฮะดูหลอดอาหารด้วยฮะแล้วก็ดูหัวใจเราด้วยอย่าระเบิดจนเพลินจนแบบตุ้มตามตัวเองตายนะฮะไม่เอานะฮะน่าเกลียดข้อเสียของการที่เราใช้เตียงในการตามหา Netherite ก็คือหลอดอาหารเราจะลดค่อนข้างเร็วมากมากเลยอืมอืมแต่ถามผมนะเอาจริงฮะไม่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 ค่อยอยากระเบิด Nether สักเท่าไหร่เพราะว่ามันเละเทะอ่าโยนทิ้งไปเถอะครับ ไม่เอา ฮะแป๊บหนึ่งนะ ผมเอาเพชรมาทำไมห้าสิบเม็ด ทำไมไม่เก็บใส่กล่องที่บ้านดีๆน่าเกลียดจริงๆเลยเออเก็บเก็บเพชรไปก่อนละกันนะฮะเผื่อแบบเออเราตายแมวอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเพชรหายนี่เพชรทั้งคลังผมเลยนะเนี่ยฮะพอดีเมื่อกี้จะย้ายของนิดหน่อยโอ้ยเนี่ยค่อยๆคุยแบบนี้ไปเรื่อยๆดีกว่าฮะสบายใจกว่าเยอะเลยฮะซึ่งตัวนี้ก็น่าจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานอยู่พอสมควรฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ และหลังจากที่ขุดมาสักระยะหนึ่งฮะผมก็ทนไม่ไหวฮะผมเลยต้องไปหา efficiency มาใส่ฮะและนี่คือที่ขุดของเราครับถือว่าเป็นขั้นสูงสุดเรียบร้อยตบมือ คือผมไปทะเลาะกับไอ้เจ้า villager ชาวบ้านมานั่นแหละฮะก็ไปหา efficiency มาใส่นะฮะเขาเรียกว่าพึ่งฉลาดนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่ใช้ efficiency เนี่ยฮะคิดสภาพดีฮะมันจะเป็นการขุดที่แบบช้ามากๆฮะแล้วตอนนี้ฮะเราได้ ancient debris มาแล้วทั้งหมดสิบสี่อันใช่ป่ะฮะก็เนี่ยเราจะอัปเกรดเออเออเออจะบอกหมวกกันน็อก <laughs> ไม่ใช่ซึ่งเราจะอัปเกรดชุดเกราะสี่อันใช่ไหมฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งอันมันจะต้องใช้ Ancient Debris สี่อันดังนั้นฮะเราขาดอีกกี่อันฮะเราขาดอีกสองอันฮะเราก็จะอัปเกรดครบแล้วเย้ แต่คำถามคือเมื่อไหร่เราจะหาครบใช่ไหมฮะนั่นสิฮะโอ้โหไฟเราจะหมดแล้วด้วยสิโอ้ ทำไมจะโชคดีอะไรขนาดนี้นะเนี่ยผมบอกเลยฮะว่าแบบเอ้ยเราได้ Ancient Debris ง่ายมากเลยนะคือคนที่เล่น Minecraft เนี่ยฮะถ้าเกิดสมมติแป๊บหนึ่งนะขอสวดมนต์ก่อนขอสองอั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 นบางคนเนี่ยฮะขุดมาตั้งนานนานนะฮะได้มาแค่แบบอันสองอันคืออันเนี้ยถือว่าเราโชคดีมากเลยนะฮะขอสองอันอ๋อ ขอสองอันนะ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 ขอสองอันสองอันสองอันให้มาอันเดียวเองอ่ะอ๋อ อ๋อโอเค เหลืออีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอันมองโลกง่ายดีฮะเหลืออีกหนึ่งอันเท่านั้นฮะเราก็จะเสร็จสิ้นภารกิจภายในคลิปนี้แล้วเย้เห็นคลิปนี้สั้นๆนะแต่ผมบอกเลยฮะว่ามันใช้เวลาในการถ่ายทำค่อนข้างยาวนานมากๆฮะกว่าจะหาไอ้เจ้าเออ Netherite ได้ใช่ไหมฮะกว่าจะแบบโอ้ยทะเลาะกับไอ้เจ้าชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ด้วยสาเหตุบางประการฮะครั้งนี้ฮะผมหา efficiency ง่ายมากนะก็แบบโอ้มหัศจรรย์ <laughs> นี่คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกันไอ้เจ้า efficiency เนี่ยฮะบางครั้งเนี่ยเราจะต้องทะเลาะกับไอ้เจ้าชาวบ้านประมาณ สองถึงสาม วันเลยนะแต่ว่าครั้งนี้คือแบบเอ้ยโชคดีอ่ะเฮ้ยแบบเอ้ยโชคดีมากเลยโชคดีมากโอ้โชคดีนี่กินลูกอมแบบ ไม่ใช่ลูกอมฮะมันคือเยลลี่กับ อร่อย <laughs> เขาไม่ได้จ่ายนะแต่ว่าผมชอบและส่วนใหญ่นะฮะเราจะเจอไอ้เจ้า Ancient Debris บริเวณตรงไหนเราจะเจอที่พิกัดประมาณตรงนี้ฮะประมาณสิบสี่กับสิบห้าคือแบบเอ้ยเยอะนะคือข้างบนตรงเนี้ยฮะไม่ต้องไปขุดอะไรให้เสียเวลาเลยคือส่วนใหญ่เนี่ยฮะเราเจอบริเวณข้างล่างและนี่คือสิ่งที่ดีมากขุดไปปุ๊บได้เลเวลไปเป็นการซ่อมที่ขุดไปในตัวโอ้เย่บอกเลยฮะขุดแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่มี Enchant Efficiency นะฮะทรมานทรมานบอกเลย ช่วงแรกๆของผมนี่คือแบบทรมานมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงหลังๆนี่คือแบบเออสบายแล้วเอาเป็นว่าขออภัยแล้วกันฮะที่ว่าแบบเออไม่ได้แบบกดอัดอะไรให้ดูนะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่น่าเบื่อจริงๆฮะแต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวเราอัปเกรดชุดแล้วเราจะมาตื่นเต้นกันต่อโอเค <gasps> สวัสดีครับ <laughs> เออปรากฏครั้งนี้เจอข้างบนเฉยเลยอ่ะแป๊บนึงนะขอดูหน่อยซิแถวนี้มีเพิ่มเติมไหมโอเคฮะเอาเป็นว่าเราได้ Nether เออ แป๊บนึงนะฮะหายไปไหนแล้วล่ะอ๋ออันนี้ฮะตึงๆนะโอเคครับเราได้ Ancient Debris เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ไงชุดเกราะหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้ก็สี่อันตึกตึกตึกโอเคฮะเรากลับไปที่โลกปกติของเรากันดีกว่า อ่าใช่เราจะเอาลาวากลับบ้านไปด้วยนะฮะแป๊บหนึ่งนะเอาไอ้นี่มาแป๊บหนึ่งนะฮะขอจัดของแป๊บหนึ่งเอาลาวามาด้วยลาวาลาวาลาวานะอยู่ไหนอ่ะเออใช่เอาเพชรกลับบ้านด้วยจะเอาเพชรไว้ทำไมก็ไม่รู้นะครับ เพชรมาทำไมเอาเพชรมาทำไมโอเคฮะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยแล้วกันฮะซึ่งตอนนี้เราได้ทองค่อนข้างเยอะนะฮะนี่ <laughs> มีความรวยไหมดูดิดูสูตรคราฟดิมีความสวยงามดีนะโอ้โห เดี๋ยวเราจะเอาลาวากลับไปบ้านด้วยนะฮะลักษณะแบบนี้ใช่กลับไปบ้านกันดีกว่าทางกลับบ้านเราอยู่ไหนใช่ไหมฮะทางกลับบ้านผมขุดทะลุไปหมดละ <laughs> แป๊บแป๊บหนึ่งนะฮะเออลืมลืมลืมนี่ฮะทางกลับบ้านของเราอยู่นี่อ่าขุดเพลินไปนิดนึงนะฮะเมื่อกี้ตอนช่วงที่แบบนั่งหา Ancient Debris เล่นโอเค Emergency มันขุดเพลินไงเข้าใจป่ะซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตวิ่งกลับบ้านแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะเฮ้ยตรงนู้นมีเห็ดแดงด้วยอยากได้อ่ะอ๋อผมจะเอาเห็ดแดงไปทำอะไรก็เอาไปทำไอ้นั่นไงฮะแบบพวกบ้านเห็ดอย่างเงี้ยว่าเราจะลงไปดีไหมลงไปดีไหมลงไปดีไหมอ่าลงไปขอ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 ไปเอาเห็ดแป๊บนึงแล้วกันนะฮะมองซ้ายมองขวาปลอดภัยลงไปมันจะตื่นเต้นไหมเนี่ย <laughs> คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง แป๊บนึงนะฮะ แอกโอเคครับตื่นเต้นนิดนึง มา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 เอาเห็ดแดงกันดีกว่ามาเอาเห็ดแดงระวังนิดนึงโอเค แอกนะฮะเก็บเห็ดแดงกันดีกว่าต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 าโอเคเราจะกลับกันยังไงนี่ก็ต่อบล็อกขึ้นไปแบบนี้ทางเดินเราอยู่นู้นใช่ไหมโอเคระวังตรงนี้นิดนึงโอเคขึ้นไปแล้วนะ bye bye อ่ะนั่นแหละฮะเราจะเดินกลับบ้านกันต่อฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วรอบที่สองฮะ โอเคเรากลับมาที่โลกของเราเป็นที่เรียบร้อยฮะนี่ฮะเราจะประหยัดถ่านนิดนึงแล้วเราก็จะใส่แร่ที่เราต้องการเผาเข้าไปแบบนี้โอเค I love you so much very much Happy New Year โอเคคือไอ้เจ้าชุดเกราะตรงนี้เนี่ยฮะคือผมยังไม่ได้ enchant ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยมา enchant ในเบื้องหลังกันอีกทีนึงแล้วกันฮะคือกระดาษมันมีน้อยอย่างนี้ไงฮะโอ้ไม่นะ กล่องเก็บของ กล่องเก็บของมันจะเต็มอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ยอะฝากไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะกล่องเก็บของเรามันน่าเกลียดดีนะเก็บของไม่เป็นระเบียบเอาซะเลยเนี่ยให้ตายเถอะฮะดูสิฮะถ่านของผมจะหมดโลกอีกแล้วอะไรครับเนี่ยทำยังไงดีอะถ้าถ่านจะหมดโลกเวอร์ชันนี้ผมไม่ค่อยได้ขุดแร่อย่างนั้นหรอว่าผมขุดแร่เยอะนะหรือว่าผมใช้ torch เปลืองก็ไม่รู้ <laughs> โลกนี้มันค่อนข้างสว่างเข้าใจป่ะฮะน่าจะเป็นคนใช้ไฟเปลืองแน่เลยฮะเราเป็นคนมีไฟนะฮะไหนดูซิมีแร่อะไรจะเผาอีกนี่ฮะแร่เหล็กพวกนี้อ่ะเอามาเผาเลยแล้วกันปิ้วเอาเร็วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวใช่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 ก็จะเสร็จแล้วใช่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 โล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  กดดัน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 เตา furnace ไม่ต้องรีบนะผู้ชมรออยู่ฮะไม่ต้องรีบนะฮะแต่เร่งนิดนึงโอเคฮะเราเผาเหล็กแล้วเราก็ทำไอ้เจ้านี่กันต่อได้เลยก็คือทำยังไงนะ netherite อย่างนี้ใช่ไหมโอเค แล้วก็เอาชุดเกราะออกมาเย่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 แล้วก็อัปเกรดเลยเงี้ย อ่าอ่าอ่าฮ่าอ่าฮ่าอ่าโฮ โอ้ มันช่างเป็นเสียงอันไพเราะที่มีความสวยงามซะเหลือเกินก็เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเกรดชุดกันอีกทีนึงแล้วกันครับและนี่คือสภาพของผมโอ้ เป็นชุดเกราะนักรบสีดำ มันจะเท่กว่านี้นะถ้าเกิดสมมติชุดเกราะเรา enchant ใช่ไหมฮะแต่ว่าเอาเถอะฮะคือเดี๋ยวค่อยไป enchant เบื้องหลังอีกทีนึงแล้วกันว่าด้วยกระดาษมันยังไม่พอนะฮะไหนๆก็แล้วฮะเดี๋ยวพาไปเยี่ยมหมู่บ้านชาวบ้านนิดนึงแล้วกันฮะว่าแบบเอ้ยเจ้าขายสมุด enchant นี่ efficiency เป็นยังไงบ้างนะฮะผมบอกเลยฮะราคาถูกมากคือแบบเฮ้ยโชคดีมากรอดูรอดูรอดูโชคดีมากๆโชคดีหลายๆนี่มันอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะคือต้องขอโทษด้วยแล้วกันฮะที่ว่าบ้านเลี้ยงชาวบ้านของผมมันอาจจะทุเรศนิดนึง <laughs> คือมันมันมัน คือเราไม่ต้องทำกระต๊อบเลี้ยงอ่ะเข้าใจไหมคือมัน มันมีบ้านอยู่แล้วเราก็ใช้บ้านให้มันเกิดประโยชน์นิดนึงนี่ฮะสภาพหินบะซอลนี่ที่ผมนั่งทำโอ๊ยนี่สภาพชั่วคราวของผมน่าเกลียดมากยุบนี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ฮะดูสิฮะ efficiency โอ้ยราคาถูกมากและที่สำคัญฮะดู fortune โอ้โห fortune อันนี้ถูกด้วยฮะเห็นป่ะฮะสิบห้า emerald ถูกกว่าตัวแรกที่ผมได้อีกนะเนี่ยเฮ้ย ว่าด้วย fortune ตัวนี้ราคาค่อนข้างถูก แล้วตัวแรกที่ขายมันก็ราคาค่อนข้างแพง Fortune อยู่ไหนนะแป๊บนึงนะ Fortune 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 นี่ป่ะนี่ป่ะ Fortune อยู่แป๊บนึงนายจะไปไหนยังไม่ได้ทำอะไรแป๊บนึงนะฮะอันนี้ mending ขอโทษโอเคฮะ mending แล้ว Fortune อยู่ไหนแป๊บนึงนะนี่นี่นี่บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้แอกดูอันเนี้ยขายแพงทำไมเข้าลำบากจัง นี่ฮะอันเนี้ยขายแพงจึ๊บดูดิขายเท่าไหร่ฮะสามสิบคือมันก็ไม่ได้แพงกว่ากันอะไรขนาดนั้นแต่มันก็แพงกว่าแพงกว่าตั้งเท่าหนึ่งอ่ะก็เลยแบบ เเราจะประสบอุบัติเหตุเธอดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมคือแบบเรามีตัวที่ขายถูกกว่าอันนี้ขายแพงแล้วมันก็แบบโอ้ ทำไงดีทำไงดีจะเก็บไว้ดีไหมนะ <laughs> นั่นคือเรื่องของอนาคตแต่ยังไงฮะคลิปนี้ฮะเราก็ได้ชุดเกราะ Netherite เป็นที่เรียบร้อยฮะชีวิตสู่ยุค Netherite เป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub กันให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในไฟคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบคลิปไหมครับเอาชีวิตรอดอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย